โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ให้ไปกินใบไม้โอ้ทุด ไม่เขาต้องกินให้มันเป็นชั้นนะลูกมันกินอย่างนั้นมันก็หวานเลยดิ
กินส้ม
ฮะ
กินส้ม
โอ้โห
ของแตกก็ไปดิดึงเก่งมาตาม สามช่อง
32ไม่เอาเอา33
โอ้โห เอานิ้วใส่ไปด้วยปากนี่เขาต้องทำงี้เดี๋ยวทำให้ดู ชิมคำหนึ่งสิ ฮะ
อีโบ
ไม่ชิมจะดูว่าอร่อยเปล่า
เค้กน้ำฟ้านะ
เออ
เป็นของเก่าด้วยนะตุ้ย
ห้ามกินแยมนะ
นี่มันหลายวันแล้ว
กินขนมปัง
มันกินเป็นชนิดเดียวเนี่ยท่านนี่
โหมันของเก่าให้พ่อมันกินคนเดียวแล้วก็
ไม่ได้ ของไม่นะ
เอาให้ยายกินได้
ไม่เอา เอาตุ้ยไม่เอา
อะไรวะ
โอ้ยจะกินเลยเมื่อวานกินหมดแล้ว ไม่เหลือ
ไม่เห็นเค้ก
ฮะไหนชิมสักคำไหม
แม่ของเก่าให้พ่อมั้ง
กินแยมก่อน
กินนิดเดียว
ของพ่อ
โอ้โหตัก มันโอ้โหไม่
ให้กินคำเล็กมั้ง
มันต้องเป็นชั้นดิ
นี่ก็ฉัน
อือหือ
แม่มันตักนิดเดียว
นั่นน่ะมันก็จึกแค่นั้น
ตักกันไอ้ยายก็ตักนิดเดียว ตักให้
โอ้โห มันคือนายอันนี้ กินบ้างแต่
นอกหนูจะนอก
ไม่กินโอ้โหไม่ได้เรื่องละ โอ้ เปิดดูซิว่าเป็นคืออะไร
มันคือ
เออความน่ากินนะ
อันนี้ครีมกาแฟไหม
อืม
ดูสิเนี่ย
เค้กนับฟ้าโห โหนี่หน้าอะไรเนี่ย
อันนั้นหน้ากาแฟ
เนี่ย กินได้ที่ไหนนอนไม่หลับ
นี่กินคู่กันเนี่ยมันจะไม่ขม กินคู่กันเนี่ยไม่ขม
แหมเค้กนับฟ้าเลย